สวัสดียามค่ำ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 วันนี้ทำมันกันดีกว่ามันเพกต้าเตรียมมันไว้มันหวานมันหวาน ล้างเรียบร้อยมันที่เพกต้าเตรียมไว้นะเป็นมันที่มีขนาดที่ใกล้เคียงกันวันนี้จะอบแค่3หัวเพราะว่าถ้าอบเยอะอ่ะกินไม่หมดมันพร้อมอบวันนี้จะอบแบบไม่ต้องห่อฟลอยนะครั้งที่แล้วเคยอบห่อฟลอยอบไม่ห่อฟลอยนะแต่ไม่ได้ทำวิดีโอไว้ผลมันไม่ต่างกันมากอ่ะห่อฟอยล์กับไม่ห่อฟอยล์มันก็อร่อยเหมือนกันนะคะด้วยมันเป็นมันหวานญี่ปุ่นอยู่แล้วเราอ่ะจะต้องให้ขนาดของมันเนี่ยวางอยู่ในตู้อบในอุณหภูมิวันนี้จะใช้อุณหภูมิ200ใช้เวลาอยู่ที่ 50-60 นาทีอาตีสัก1ชั่วโมงแล้วกันใช้ได้เลยเอามารับประทานได้เนาะ ตะแกรงเราจะต้องเอามันเนี่ยวางไว้ในถาดจะดีกว่า แล้วก็เอามันที่เตรียมไว้วาง3หัวพอ จริงๆมีอีกแต่ว่าเอาแค่3หัวพอเพราะกินแค่คนเดียวหลังจากนั้น เอาตะแกรงออก ถาดใส่เลย ใช้อุณหภูมิ200เด้อใช้เวลา1ชั่วโมงใช้ไฟบนล่างจะใช้พัดลมหรือไม่ใช้ก็ได้แล้วเรามารอกันนะอร่อยแค่ไหนพร้อมเปิดแล้ว กรุ่นมาก ต้องใช้ถุงมือช่วยร้อนร้อนมาก เอ้ย ร้อน อุ้ยนิ่ม เอาอันนี้ละกันเดี๋ยวพริกตัด พริกตาตัดนะ ร้อนมากเลย กลุ่น โอ้ว้าว ควันขุย นี่แหละ ขโมงโฉงเฉง ร้อนร้อน นึกถึงมันเผาอะน่ะ เฮ้ยอร่อยอ่ะหวานแบบธรรมชาติเพกต้าเน้นสุกนะถามว่าแข็งไหมไม่แข็งนะแล้วก็ไม่เละหอมอร่อยอร่อย คือมันเผาอ่ะแต่เราใช้เป็นลักษณะของการอบแบบนี้ดีกว่าชอบ3หัวเนี้ยพรุ่งนี้กินหมดแน่นอนขอบคุณนะคะบ๊ายบาย